สวัสดีค่ะ
อะไรคะ
ไม่ แม่เล่นมุกอะ แต่ว่าเล่นไม่เป็นอะ
เอาดีแคมูลเร็ว
เร็ว and action สวัสดีค่ะ
ตอนนี้อยู่ที่ไหนคะ
ตอนนี้เราอยู่ที่ห้องโฮมเธอเตี้ยนะคะ แต่ตอนนี้เธอไม่เตี้ยแล้ว
เธอสูงแล้วจ้า
อันเนี้ยอะไรอะ วันนี้จะมาคุยให้ฟัง เพราะว่า
อ๋อเดี๋ยวป้าขอเรื่องก่อนได้ไหม
อ่าได้
ไอ้บอกว่าไอ้ห้อง home theater เนี่ยสร้างขึ้นมาเพื่อเด็กจิ๋วเลย
Theater
เออ theater <chuckles> มันมันเรียกจะติดปาก
อืม อืม
สร้างขึ้นมาเพื่อเด็กจิ๋วเลยแล้วก็
ไม่จริงอะ
หึ
สร้างขึ้นมาให้ป๊าดูหนัง
ให้ตัวเองดูหนัง
ให้เด็กจิ๋ว
อ๋อ อ่าๆเพราะอะไรคะ
ก็เอ่อไอ้คราวที่แล้วเราทำคลิปอันนี้ไปเด็กจิ๋วร้องเพลงว่ามีคนชอบกันเยอะมากเลยแปลกใจว่าทำไมหลายคนบอกว่าไม่รู้ว่าเด็กจิ๋วร้องเพลงได้เราก็ทำคลิปร้องเพลงอยู่เรื่อย
ใช่ ร้องเพลงมาตั้งแต่เด็กๆอ่ะเออ
ๆแต่ว่าจิ๋วต้องทำคลิปร้องเพลงเยอะๆแล้วนี่
อ้าว
เออๆจริงๆ
อืม
ตั้งแต่เด็กก็ก็ร้องมาเรื่อยๆนะ แต่ว่าแม่ว่าเห็นว่ามีพัฒนาการอยู่ช่วงนี้
อืม
นะคะ
เออ ใช่
แล้วก็เลยเลยให้แม่มาเล่าหน่อยว่าทำยังไงจะเขาเรียกว่าอะไรฝึกลูกฝึกลูกว่าให้แบบว่า train ยังไงให้เขาร้องเพลงให้อะไรอย่างเงี้ยเล่นดนตรีได้
มีคนถามใน เอ็น จี แอล ว่า how to ร้องเพลงเพราะหน่อยคะ
อืม
อืม ใช่ ก็มีคน
หนูก็บอกหนูก็ไม่รู้
มีคนเขียนหลังไมค์มาว่า เออ ทำยังไงแบบ เออ ส่งลูกไปเรียนยังไงอะไรอย่างเงี้ย เรื่องร้องเพลงปูพื้นฐานยังไงอะไรอย่างงี้ใช่ป่ะ
โหถ้าเรื่องเนี้ยป๊า
ก็เลยจะมาแชร์
ป๊ามีอะไรมาแชร์เยอะมากเลยเริ่มแต่เกิดเลยดีกว่า
โอ้
<chuckles> ป๋าอยากแชร์ป๋าอยากแชร์อ่ะ
ตั้งแต่ ตั้งแต่เกิดเนี่ยจริงๆอ่ะป๊าเนี่ยป๊ากับแม่ห่างเหินจากการเป็นศิลปินมาก
แปลว่าอะไร
คือหมายถึงว่าเป็น
แปลว่าเกลียดการดนตรี
ใช่ไม่ร้องเพลงกันไม่ได้อะไรกัน
อ๋อแม่เป็นคนร้องเพลงเพี้ยน
แบบแบบใครเคยดูรายการเอ่ม
ใช่
The Voice เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่นักร้องเสียงเพี้ยน
นักร้องเสียงเพี้ยนอ่ะแบบนักร้องเสียงเพราะหรือเสียงเพี้ยน I can see your voice I can see your voice แม่หนักกว่าทุกคนในนั้นอยู่เลย
เออ <laughs> แม่เป็นคนร้องเพลงเพี้ยนมาก แล้วแบบตอนเด็กๆไม่รู้ตัวด้วยนะ เพิ่งมารู้ตัวตอนหลังว่าโอ้เนี่ยอ๋อเราร้อง
มันเพี้ยน
เออคือเรียกว่าบ้านยังไม่มีทักษะดนตรีต้องเรียกว่าทั้งตระกูลเลยดีกว่า
เพลงเพี้ยนนี่เอง แต่ป๊าเล่นดนตรีได้
ต้า
เล่นได้แต่มันมันไม่ได้
เล่นกีตาร์ได้แต่ร้องไม่ได้คือตอนเล็กๆใช่ไหมป๊าอยากจะให้พิมพ์เรียนดนตรีก็จะไปเรียนเปียโน
ใช่
แต่ตอน
เหมือนกับว่าเดี๋ยวว่าเหมือนกับว่าชดเชยไงที่แบบว่าพ่อแม่ไม่เป็น
ทำไมไม่เป็น
เออ
เออไม่ก็คือเขาเรียกว่าคนส่วนใหญ่นะอยากให้ลูกแบบว่านี่ได้นะ
เออใช่ๆแต่จริงๆตอนเล็กๆก็ให้ลองทุกอย่างแหละแล้วเปียโนเป็นหนึ่งในนั้นแต่เปียโนเป็นอะไรที่อยากให้ลองไปเรียนมากๆเผื่อแบบจะได้อะไรอย่างงี้ไง
เล่นดนตรีร้องเพลง แล้วหลักสูตรแรกที่ไปเรียนคือ
อืม
หลักสูตรแรกที่ไปเรียนอ่ะคือ
ของ Yamaha
Junior อะไรสักอย่างอ่ะมันชื่อจำได้ว่าชื่อย่อว่า เจ เอ็ม ซี หรืออะไรอ่ะซึ่งอันเนี้ยมันเป็นหลักสูตรที่คือตอนพิมพ์เริ่มไปสมัครอ่ะเขาบอกว่ายังเรียนเปียโนที่แบบเป็นเปียโนแบบจริงจังอย่างนั้นยังไม่ได้คือยังเล็กเกินไปนิ้วก็ยังเล็กยังแบบไม่สามารถเขาก็เลยให้ไปเรียนคลาสเริ่มต้นอันนั้นก่อนซึ่งป๊าบอกว่ามันมีประโยชน์มากแล้วเขาจะให้ผู้ใหญ่อ่ะคือพ่อแม่เข้าไปนั่งเรียนด้วยใช่ไหม
อืม
เด็กจิ๋วจำไม่ได้มันหนูไปนั่งเรียนกับป๊าจำได้ไหม
เออเธอไปนั่งเรียนกับป๊าจำ
จำไม่ได้
จำไม่ได้เพราะเด็กเล็กขนาดนั้นไม่สามารถเรียนได้แน่นอน
ได้ป่ะ ใช่มันเล็กๆแบบแต่ละคนลิงมาก
แล้วหนู จินตนาการออกมาในภาพห้องเรียนน่ะเรียนกันประมาณแบบว่ายี่สิบคนสิบกว่าคน
แล้วเป็นเด็กลิงลิง
แล้วแต่คนก็ปีนเล่นปีนวิ่งไปวิ่งมาวิ่งไปวิ่งมา
พ่อแม่ไม่อยู่อ่ะครูตายแน่อะ
แล้วสิ่งที่หนูเรียนคืออะไรรู้ไหม มี เร โด เร มี มี มีเรียนแบบเนี้ย
โอ้โห
เรียนแบบเนี้ยแต่ถามว่าได้ประโยชน์ไหม
เออ
ป๊าว่าได้นะ
ดี ป๊าบอกว่าได้ประโยชน์ได้ฟัง
เพราะว่ามันป๊าว่ามันเป็น เป็นการฝึก Ear training แต่เด็ก
อา
เออ แต่ขอบอกเลยถ้าเผื่อใครไปเรียนหลักสูตรพวกเนี้ย เจ เอ็ม ซี หรือ เอ่อ Yamaha อะไรพวกเนี้ย แล้วก็ถ้าเผื่อเรียนเฉย ๆ เนี่ย ไม่ได้กลับมาฝึกซ้อมไม่มีประโยชน์
อืม
เพราะคิดดูอะสัปดาห์หนึ่งไปเรียนชั่วโมงหนึ่ง ใน หนึ่งชั่วโมงเนี่ย
อืม
วิ่งเล่น วิ่งเล่น วิ่งเล่น
<chuckles>
มันไม่ได้ประโยชน์อะไรเลย
ก็ลืมแล้ว
แต่ว่าพอหนูกลับมาบ้านเนี่ย ตอนนั้นเนี่ยหนูอาจจะจำไม่ได้ ป๊าฝึกหนูทุกวันเลย ฝึกตั้งแต่อะไร นอกจากกดเปียโนแล้วนะ อา เอ่อ ฝึกกระดิ่งจำได้ไหม? กระดิ่ง หนูมีกระดิ่งโดเรมีฟาโดเร
มันจะมีกระดิ่งที่แถมมาของ
มีฟา
นม Enfagrow อะ แล้วมันเป็น ติ๊ง ๆ ๆ เป็นแบบโดเร เอ่อ ขอโทษแม่ติ๊ง ๆ ยังเพี้ยนเลยใช่เปล่า
<chuckles>
<chuckles> โดเรมี แล้วก็ให้กดกระดิ่ง แล้วก็กดโน้ต อะไรอย่างเงี้ย
จำไม่ได้เลย
ถ้าไปดูคลิปนะ มีคลิปตอนเด็ก ๆใช่ไหม
ใช่แล้วป๊าก็จะโหลดแอปมา แอปเปียโนมา
อืม
แล้วก็เล่นกับหนูตลอดเวลาเลย
อืม
จริงเห
อืม
โดเรมี
รอคะ
มี เร โด โด เร มี เล่นกับหนูตลอดเวลาเลย
แล้วหนูพูดชื่อโน้ตเหรอ
มันได้หลายอย่างก็อย่างแรกก็แบบว่ากดโน้ตแล้วให้หนูทายชื่อโน้ต
เล่นหลายอย่าง
มุด
อืม
ตึง ๆ ๆ หนูก็ทาย โด เร มี อะไรอย่างเงี้ย อาหรือบางทีก็
อืม
แต่เมื่อกี้ไม่ใช่โดเรมี่นะ
แบบว่า เออ ไม่เป็นไร บางทีก็ให้หนูฝึกไอ้นี่ไง
<laughs> ป๊าเพี้ยนไปนิดหนึ่ง
ฝึกเล่น เล่นใน ในใน
อ่า
iPad อย่างเงี้ย มี เรโด
อืม
เร มี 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 หรือกดกระดิ่งเล่น คือพวก อุ ของเล่นต่าง ๆ สมัยเด็กอะมันก็จะมีเป็นดนตรีพวกนี้เยอะก็เล่นหมดเลย
โอ้โห
เล่นทุกวัน ๆ ๆ
มีเป่าปี่ด้วย เป่าปี่
เออตอนนั้นมือ
เฮ้ย
เป่าปี่เป็นเป่าปี่เป็นโดเรมีอะ
เป่าปี่ได้เก่งมาก ใช่
เป่าเก่งมากเออ
มันมีของเล่นเยอะแยะเออ
บ้า
จริง แล้วก็กดกระดิ่งเป็นเพลง อะไรอย่างเงี้ยเออ
เขาเรียกว่าฝึกฝึก เอ่อ Ear training แต่เด็กอะ ฝึกประสาทการสัมผัสตั้งแต่เด็กเล็ก
อืม
ๆ แบบเนี้ย มัน มันไม่สามารถเรียนอะไรจริงจังได้หรอก มันก็ต้อง อ่า สอดแทรกแบบเนี้ย
ฝึกไปเรื่อย
คือ
แล้วปรากฏว่าในคลาสนั้นน่ะ เด็กจิ๋วเป็นเด็กที่เก่งมาก เก่งที่สุดในห้อง
ๆโอ้ย
<laughs>
จริง ๆ พอพอท้ายชั่วโมงอะ
ไปอีกแล้ว
ครูก็จะให้เด็กแต่ละคนมาโชว์ แล้วหนูจินตนาการเหมือนเด็กอะ ยิ่งโดยเฉพาะเด็กผู้ชายอะ ไปถึงมันก็แบบว่า
ปีน เออ
เฮ้ย
ทุบ ๆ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  ครูก็ก่ายหน้าผาก แต่เด็กจิ๋วหนูไป
<chuckles>
เป็นเด็กน้อย
สหนูเป็นคนเดียวที่สามารถ มี เร โด เร มี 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 เออ ครูจะแบบว่า "เก่งมาก
<laughs>
" จริง
จริงเหรอคะ
ๆเก่งมาก หนูเก่งที่สุดในห้องเลยเก่งแบบโดดเด่นมาก
โอ้
หนูจำไม่ได้
ไม่ใช่คือพิมพ์
เอาอีกแล้ว
ไม่ คือเราก็ไม่ได้อวยเวอร์ แต่เขามีความสามารถด้านดนตรีโดดเด่นจริงๆ
อาจจะเป็นเพราะเราฝึกซ้อมเยอะ
ไม่อาจจะเป็นเพราะว่า
แล้วก็มีพรสวรรค์
เซลล์ทางด้านการเรียนมันเหลือศูนย์แล้วเขาไม่ support ด้านนี้หมด
<laughs> ไม่ ไม่ขนาดนั้นไหม อะไรอย่างเงี้ยเออ
อาแต่ว่าทีเนี้ยเลยรู้ว่า รี เรียนคลาสแบบเนี้ยมันไม่พอแล้วสำหรับเด็กจิ๋ว เพราะว่ามันเรียนเป็นฝูงไง แล้วมัน
อืม
<chuckles>
เรียน
พูดจา
มันมันไป
เรียนคน
แย่เลย
มันไปเออ
เยอะ
เรียน เขาเรียกว่าเรียนเยอะ เออ มันไปได้ช้ามาก
เรียนเป็นกลุ่มดีกว่าไหม
ก็เลยไปเรียนเดี่ยว
อ่า
อืม ตอนหลังก็พออายุโตขึ้นด้วย พอโตขึ้นแล้วก็เรียนเดี่ยว นอกจากเรียนเปียโนแล้ว ก็จะมีเรียนร้องเพลงด้วย
แล้วทำไมไม่คิดอยากให้หนูเรียนเปียโนแบบเปียโนคลาสสิกแบบ
เรียนตอนเด็ก
เรียน ก็หนูเรียนไง
ๆเรียน
จริงเหรอ
หนูจำไม่ได้แล้วใช่ไหม?
อ้าวจำไม่ได้เหรอ ที่ไปเรียนกับครูเอ่อ
ครูไหม
ครูไหมอะ เออ เรียนจริงจังเลย แล้วตอนหลังคือแบบไม่ได้เรียน
ไม่จริงเหรอ
เพราะว่าแบบอันนั้นมันคือเรียนจริงจัง แล้วต้องไปสอบเป็น ข เขาเรียกว่าอะไรสอบ level level ใช่เปล่า
เอาเป็นเลเวลเป็น อ่าอ่า
แต่หนูก็คือแบบอยากเรียนแล้ว ล เล่นไปร้องไป อะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยเปลี่ยน
อืม
อืม
อันนี้นี่หยุดเรื่องการเรียนเปียโนแป๊บหนึ่งมาเล่าให้ฟังก่อนว่าจริงๆอ่ะเด็กแต่ละคนน่ะเราไม่มีทางรู้หรอกว่าเขาถนัดอะไรเขาชอบอะไรเพราะฉะนั้นตอนเด็กเราสนับสนุนเขาทุกอย่างเลย
ชอบอะไร ทุกอย่าง
ให้เขาเรียนอะไรบ้างจิ๋วไม่จำไม่ได้หรอกอ่ะ
เรียนว่ายน้ำ เรียนเทนนิส ซึ่งเทนนิสเนี่ยไปเรียนเทนนิสไปเรียนครั้งเดียวเธอบอก
แค่นี้
"หนูไม่เอาแล้ว หนูร้อน หนูวิ่งไม่ไหว" เออ
ยิงธนูก็มีนะ
ยิงธนู
คือทำไมให้
เรียน
ขี่ม้า
หนูลอง อาขี่ม้าจำได้ขี่ม้าหนูชอบ
ขี่ม้าหนูชอบแล้วก็
ที่อุยขี่ม้าเรียนเยอะเรียนแบบ
เรียนเยอะเรียนถึงขั้นไอ้นี่ได้เลย
เป็นปี หนูจำได้เรียนไอซ์สเก็ตแต่หนูเขินครูเพราะครูเป็นผู้ชาย
ไอซ์สเก็ตเนี่ยเรียนไปประมาณแบบ
สิบกว่ารอบ
ยี่สิบยี่สิบครั้ง
ไม่
ไม่ได้เลย
ไม่ได้เลยเลย
ไม่ได้เลย คือแบบ แล้วตอนหลังก็มีไปฝึกอีกนะ คือที่ไปฝึก
ไม่หนูว่าเป็นเพราะว่าตอนนั้นหนูแบบ play safe มากหนูจะเกาะรั้วแล้วเดิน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 อย่างเงี้ยแต่ว่าหนูว่าตอนเนี้ยมันเป็นช่วงที่หนูแบบโอเคหนูบ้าบิ่นแล้วหนูแบบเล่นเลยเลยหนูล้มบ่อยแล้วอย่างเงี้ย
เขากลัวเขากลัวแล้ว
คือเด็กจิ๋วเล่นไอซ์สเก็ตแบบไม่เคยล้มเลยเพราะว่าเขา
จริงเหรอ?
play safe มาก
ใช่หนูไม่เคยล้มเลย
เขาไม่ยอมเขาเกาะอยู่ ท ร โรลเลอร์เบลดด้วย
ใช่แต่ล่าสุดที่ไปเล่นกับเพื่อนล้มนะ
อืม
อืม
ขนาดปั่นจักรยานยังล้มเลยปั่นจักรยานของเด็กเล่นในฮาร์เบอร์แลนด์อย่างเงี้ยเพราะหนู
เอาตอน
อืม
เล่นสุด
ตอนเล็กๆก่อนก็เอ่อโรลเลอร์เบลดไอซ์สเก็ตเอ่อ
เซิ
มี
เรียนเต้นเต้นบัลเล่ต์แล้วก็
ร์ฟสเก็ต
มีไปเต้นบัลเลต์
ไปเต้นพวกแจ๊สอะไรเนี้ยหนูไม่ชอบตอนเด็กเคยไปเรียนนะไปลองแล้วหนูไม่ชอบ
ไปลองใช่ไปลองเรียนเต้นไม่ชอบ ไม่เอาอืม
เรียนวาดรูปเรียนปั้น
ใช่ เรียนวาดรูป
ปั้น
เรียน
ด้วย
ดินน้ำมันอะนะ
ใช่
แล้วได้ดีไหม
มันไม่มีประโยชน์ <chuckles> โทษโทษทีนะแต่ว่าสำหรับสำหรับอ่าเขาเรียกว่าอะไรมันเป็นการฝึกฝึกกล้ามเนื้อฝึก
<chuckles> ฝึกกล้าม
อ่ะฝึกกล้าม
อะไรอย่างเงี้ย
เนื้อแต่
เนื้
เออแ
ว่าเขาอาจจะ
อ
ต่ว่าไม่ได้
ทำให้เขาใช้มือได้ดี
ไม่อาจจะฝึกความคิดสร้างสรรค์ของเด็กด้วยแบบสีสันให้เด็กเห็นอะไรอย่าง
ใช่ใช่
เออ
นี้แต่ว่า
แต่อย่าไปคาดหวังว่าไปเรียนเพื่อ
เด็กจะปั้น
และเด็ก
จะมา
ได้
จะปั้น
ปั้น
สวยอืม no เพราะว่า
ไม่ใช่
มันเป็นการฝึกกล้ามเนื้อมัดเล็กนั่นแหละ
ส่วนใหญ่ครูปั้น
เออแล้วก็ให้เด็กสนุกนั่นแหละ
อืม อืม
เรียนหมดเลย
แล้วก็เรียนอะไรอีกอะ
ทีนี้ป๊าจะสรุปว่า
เรียนหลายอย่างมาก
หลายอย่างเนี่ยเด็กจิ๋วไปเรียนแล้วก็ไม่ชอบก็ทิ้งไปเลย แล้วก็แต่บางอย่างเนี่ยชอบแต่ป๊าว่ามันอาจจะไม่มีพรสวรรค์อย่างเช่นไอซ์สเก็ตเนี่ยเขาชอบนะเรียนเรียนแบบ
ทิ้งไปเลย
อืม
อยากจะไปเรียนอยากจะไปเรียนแต่เรียนแล้วมัน
เออแต่ไม่ได้
มันไม่ได้เลย
ตอนเด็ก ๆขี้กลัวมาก
เหมือนมีกำแพงอะไรบางอย่างที่ทำให้หนูแบบไม่เอาอย่างนี้ป่ะ
คือนอกจากไอซ์สเก็ตน่ะขี่จักรยานอย่างเงี้ยสมมติขี่จักรยานเนี่ยหรือโรลเลอร์เบลดอย่างเงี้ยหนูจะเป็นช้ากว่าเพื่อนที่สุดเลยไม่รู้เป็นเพราะอะไร
โรลเลอร์เบลดด้วย กว่าเพื่อนอา คือกลัวแบบเออ
จำได้ไหม
ขับวิ่งจี๊ด ล้มปั้ง ๆ ๆ แป๊บเดียวขับเก่งเลย แต่หนูจะไม่ยอมล้มเลยแล้วหนูก็จะแบบค่อย
อืม
ๆ ไป แล้วก็จะแบบ จะเลย จะยังเล่นไม่ได้
เพราะฉะนั้นเราได้ข้อสรุปแล้วเรื่องกีฬาตัดทิ้งเลย
กีฬาไม่ได้
เฮ้ยแต่ว่าโตโตมาหนูกีฬาดีนะหนูได้
กีฬา
ดีแล้วเหรอ?
จริงเหรอ
ใช่โตมาหนูได้สี่ตลอดเลยนะ
ให้คนอื่นพูดไหมมีใครเคยชมไหม
<laughs>
เอ้าทำแบบทดสอบเอาตีแบดอย่างเงี้ยหนูได้สี่ตลอดเลยนะ
จริงทักษะด้านกีฬาเนี่ยโดยโดยรวมอะเด็กจิ๋วว่าไม่ไม่ค่อยถนัด
<chuckles> อืม
ถนัดทางด้านดนตรีมากกว่าเพราะเผื่อเราส่งลูกไปเรียนเยอะๆเนี่ยเราจะรู้เองว่าเขาชอบอะไรเขาถนัดอะไร
อืม ดนตรีนี่เป็นอะไรที่เด่นชัดมาก
อืม
ทั้งดนตรีไทยและดนตรีสากลนะ เพราะว่าตอนอยู่โรงเรียนเก่าอะมีโรงเรียนดนตรีไทย จับเครื่องดนตรีอะไรก็เล่นเป็นเร็วมาก
อืม
ครูบอกว่าต่อเพลงให้แป๊บเดียวเสร็จ วันนั้นไปรับ อ้าว ทำไมเลิกแล้วอะ อ๋อ หนูต่อเพลงได้แล้ว คนอื่นยังไม่ได้เลย หนูกลับก่อน
อืมอืม
อืม
อะไรอย่างเงี้ยอืม
เรียกว่าทักษะดนตรีป๊าอาจจะคิดว่ามันต้องเริ่มจากหูก่อนหูถ้าเผื่อฟังแล้วไม่ไม่ไม่เพี้ยนอ่ะมันก็จะต่อยอดได้เยอะใช่ไหมเออ
อืม
เอ่อแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือเรื่องของเอ่อ ความจำด้วย เขาเป็นคนที่มีความจำดีมาก
อืม
อ่า สมมุติมี
อ๋อจำโน้ตใช่ใช่ใช่
มีเพลงมา อย่างเงี้ย โอเค เขาจะจำเพลงได้เลย แล้วมันจะต่อยอดไปนู่นไปนี่ได้ไงอืม
คือหนูอะหนูแบบเวลาตีขิมหรือเล่นซออย่างเงี้ยที่โรงเรียนเก่าค่ะหนูไม่เคยแบบหนูไม่อยากอ่านโน้ตแบบจะได้แบบก็คือหนูจะบอกให้เออครูเขาแบบเออแบบสอนหนูรอบนึงแล้วหนูก็จะจำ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 อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็คือจำทั้งเพลงโดยที่ไม่อ่านเนื้ออะไรอย่างงี้ไม่อ่านโน้ตไม่อ่านโน้ต
อืม อืม
อืม
อ่า มา มาเรื่องดนตรีก่อน ก็คือตอนนั้นกลับมาที่เรื่องเรียนเปียโน ตอนนั้นก็มาเรียนเดี่ยว อืม เรียนเดี่ยว เรียนอยู่ได้ประมาณเป็นปีเหมือนกันนะ เรียนเยอะเหมือนกัน
นานเหมือนกัน เป็นปี
แต่ว่ามันหยุด
จำไม่
เลย
หยุดไปเพราะอะไร
เห็นได้เลย
เดี๋ยวป๊าแชร์ให้ฟังเพราะหลาย
หยุดไปเพราะอะไรนะ
ๆ คนก็จะเจอปัญหาแบบนี้ คือเรียนเปียโนเนี่ย ป๊าไม่รู้นะ แต่ว่าในไทยการเรียนเปียโนส่วนใหญ่มันจะเป็นเรียนเปียโนแบบคลาสสิก
อืม
เออ ป๊าพยายามจะไปหา ณ ตอนนั้นนะ หาแบบที่ไหนที่แบบเรียนเป็นแบบว่าไม่เปียโนไหม เรียน เรียนเป็นแบบอิเล็กโทน เรียนเป็นแบบว่าเป็น เป็นพอปอะ
คีย์บอร์ด
เป็นคีย์บอร์ด เป็นอะไรเงี้ย ไม่มี หาไม่เจอ ไม่ อาจจะมีนะ แต่เราหาไม่เจอมีแต่เปียโนอะ
อืม
เออ แล้วเปียโนก็บอกว่า "คุณครูไม่ต้องแบบสอนยาก ๆ ได้ไหม คลาสสิกเอาแบบเพลงพอปได้ไหม" "ไม่ได้ค่ะ ทุกคนจะพูด
พื้นฐานต้องอันนี้
อืมอืมต้อง
ต้องต้องได้" โอเค
ก่อน
มัน มันคงเป็นสิ่งที่ถูกต้อง แต่ว่า
อื
เอ่อ
ม
กลับกันก็คือเด็กจะเบื่อ
อืม
อย่างเด็กจิ๋วเรียนเนี่ย เรียนเปียโนคลาสสิกเนี่ย เด็กอะ เออ เรียนมันก็ อ่า Staccato Staccato อะไรนะ ของหนูอะเรียนอ่านโน้ต
<laughs>
เรียน มันเบื่อ
อืมน่าเบื่อ
อืม
มันเบื่อ มันเบื่อก็เลยหยุด
อยากเขาอยากเล่น
ไม่แต่จริงๆมัน
ไป
เพลง
มันมันเป็นสิ่งที่ถูกต้องนะเพราะว่า
อืม ถูกต้อง
เออ
เรียนอ่านโน้ตอย่างเงี้ยมันไม่ได้แค่ดนเครื่องดนตรีเดียวมันเครื่องดนตรีไหนก็ได้บนโลกอย่างงี้ดี
อืม
อืม
ดีนะ
ใช่แล้วก็
อืม
ก็ แต่อย่างอังเนี่ย อังเขาเรียนพร้อมกัน พร้อมกับจิ๋ว ทุก
ใครไม่เลิกเลยตอนเนี้ย
เรียนมา สิบ ปีแล้วนะ
ไม่แล้วเขา
สิบปีแล้วยังไม่เลิกเลย
เปียโน
มีสอบ วัดระดับด้วย
ใช่ใช่ใช่
เขาได้แบบใบ
อืม
อะไรอย่างงี้ด้วย
อืมก็ประ
อืม
แต่หนูไม่เอานอน
แต่เขา พิมพ์ไม่เอาอะไรแล้ว
ไม่คือป้าแค่อยากให้หนูเล่นเป็นโนแบบสมมติเป็นคอร์ดนู่นนี่นั่นแบบร้องกับร้องไปด้วยเล่นไปด้วยเฉยๆไม่ได้แบบอยากให้แบบ
อืม เออ ก็เลยไม่ได้
ใช่
ไม่ได้ไปเรียนเปียโนจริงจังขนาดนั้น
อย่าให้เอาเปียโนมาเล่นในชีวิตประจำวันได้เท่านั้นแหละ
อืมอืม
อืม
มีเพลงมาแล้วก็ แต่จิ๋ว เด็กจิ๋วทุกวันนี้คือเขาสามารถทำได้ คือหลังจากที่ เอ่อ เรียนเปียโนตอนเล็ก ๆ แล้วก็หยุดไปยาวนะ ตอนโตเขาพยายามจะกลับมาเรียนอีกทีหนึ่งนะ
มีครูมาสอนที่บ้าน
เออ มีครูสอนที่บ้าน ก็เข้าอีหรอบเดิม
กีตาร์ด้วย
เข้าอีหรอบเดิม
อืม
คือเพลงเดียวอะ เรียนเป็นแบบว่า
นนานมาก
เป็น สองเดือนอะ
สอง เดือน สาม เดือน ตอนนั้นน่ะ
เพลงเดียวเรียน สองเดือน
เล่มหนาเท่านี้เพลง
เออ
เพลงเดียว
เดียวหนาเท่านี้
โน้ตน่ะ เพลงเดียว
แล้วมัน เด็กจะไม่เบื่อได้ไงอะ
ครูเน้นทฤษฎีมากเลยอะเนาะ ตอนนั้นน่ะ
ไม่ใช่เขาจะสอนแบบละเอียดว่าแบบว่าแบบตรงนี้ไม่รู้ไม่รู้ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าทำไมมันถึงนานขนาดนั้น
อืม
อืม มันมีรายละเอียดเยอะมาก แล้วก็ ปะป๊าว่ามันก็กลับมาเหมือนเดิมอะ คือเรียนแบบเนี้ย มันเด็กมันอาจจะเบื่อไง ป๊าอยากให้เด็กจิ๋วเรียน เด็กจิ๋วบอกว่าไม่ต้องเรียนแล้ว ตอนเนี้ยป๊าเลยท้าเด็กจิ๋วจำได้ไหม ป๊าท้าเด็กจิ๋วบอกว่า เอางี้ละกัน เพลงมีมาหนูแกะ แกะ แกะให้ป๊าดู ให้เวลาประมาณ
อืม
ชั่วโมงสอง ชั่วโมงแกะ ถ้าเผื่อหนูแกะได้เนี่ยก็ไม่ต้องไปเรียน
อืม
เขาแกะได้เฉยเลย
เออ
ถ้าจำไม่ผิดนะเพลงของไอ้ส้มมาลีอะ เพลงของส้มมารี
โลกอีกใบ
โลกเออ
อืมโลกอีกใบก็คือเขาเขาเขามีอาจจะมีพรสวรรค์แล้วก็
ๆ
ดื้อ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 เหรอ
ear training มาดี คือเขาสามารถฟังเพลงแล้วแกะเมโลดี้ได้เลยแล้วก็เด็กจิ๋วก็จะใช้วิธีขี้โกงโดยการเอ่อดูที่มันไหลๆเรียกว่าอะไรนะจิ๋วตอนเนี้ย
ไหลมาไหลมาแล้วก็กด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 เป็น
เออดูอันนั้นน่ะ เล่นเพลงเก่งมากเลยอะ
YouTube อะ แล้วก็หนูก็จะแค่ search ว่าเพลงที่อยากเล่นต่อด้วยคำว่าเปียโนแค่นี้มันก็จะขึ้นมาให้แล้วก็เป็นแบบ
คือเราก็กดนิ้วตามที่มันเหมือนเหมือนกึ่งกึ่งเกมใช่
เหมือนเล่นเกมอะเออเหมือนเล่นเกม
เหมือนเล่นเกม
แต่เอาที่ไอ้ป๊าแชร์ฟังสำหรับป๊าเนี่ยไม่ไม่นะหนูจะขี้โกงจะอะไรยังไงก็ได้แต่ให้หนูสนุกกับการเล่นดนตรีนึกออกปะ
อืม
ให้มันสนุกเออหนูเล่นเดี๋ยวเดี๋ยวทักษะพวกเนี้ยเดี๋ยวมันก็จะขยับขยายไปเองไง
เดี๋ยวครูดนตรีมาฟังก็อาจจะขัดใจ ได้ <laughs>
อ่าอันนี้เป็นนี่เอาเราเราเป็นสไตล์สไตล์เด็กจิ๋วกันแต่ว่ามันก็จะกลับกันไงมันทฤษฎีอาจจะไม่ได้เป๊ะมากเหมือนแบบคนที่เรียนเปียโนมาแต่จริงๆแต่ว่า
คือหนูว่าไม่เก่งแบบที่ป๊าบอกว่าหนูเก่งดนตรีอ่ะคือหนูคำว่าเก่งดนตรีของคนปกติอ่ะคือแบบเก่งทฤษฎีดนตรีแบบว่าโอ้ยโน้ตตัวนี้มันอันนี้นี่เธอต้องเล่นอย่างนี้อย่างนี้หนูไม่ใช่อย่างนั้นนะหนูแค่พอเล่นได้อย่างเงี้ย
มั่วได้ อืมอืมก็ก็แปลว่าพอพอแล้วในในการที่เอาไปเล่นในชีวิตประจำวันน่ะก็มีเพลงมาก็พอที่จะเล่นได้เล่นได้เลยอะไรอย่างเงี้ยกีตาร์กีตาร์
กีตาร์เป็นตอนแรกไม่ได้เรียนเนาะ
ป้าสอนเอง
ป๊าฟ้าสอนเองแหม
อืม
ป๊าสอน
เอาเครดิตใหญ่
ป๊าสอน ป๊าป๊าเล่นป๊าพอเล่นได
หนูฝึกเองเหอะ
เพราะว่ากีตาร์กีตาร์เคยให้ครูมาสอนที่บ้านทีหนึ่งใช่
หนู้ ฝึกเองเหอะ
ใช
ไหมแล้ว
แล้วหนูไม่ชอบ
่
ไม่ชอบป้าเลยสอน
เอาออกเลย
เออ
ให้เองก็
เดี๋ยวป๊าไม่ได้สอนหนูฝึกเองหนูฝึกเองจริงๆจาก
อืม
YouTube
อ่าได้ได้
อ่ะสอนก็ได้สอนก็ได้สอนก็ได้กีตาร์หนูไม่ได้แบบสามารถแบบสมมติฟังแล้วเล่นเป็นเมโลดี้ได้เลยเหมือนเปียโนนะทำไม่ได้
<laughs> ไง อืม
ก็กีตาร์ก็ไม่ต้องขนาดนั้นหรอกแบบว่า fingerstyle นะมันแปลว่ามันยากไปอ่ะ
เออมันต้องเป็นแบบ
ก็แค่แบบหนูตอนเนี้ยตีคอร์ดได้ก็พอแล้ว
ก็ตอนนั้นอะ ที่ป๊าจ้างครูมาสอนที่บ้านนั้นคือเป็นกีตาร์คลาสสิกเลยนะเป็นแบบเป็น
ใช่
fingerstyle แบบ
ไม่ กีตาร์ก็เหมือนกันปาก็บอกว่าครูครับ <chuckles> สอนแบบ
ขอเล่นเพลงพอ ป๊อปแบบเออติ๊ก
เล่นป๊อปธรรมดาตีคอร์ดธรรมดาได้ไหมไม่ได้
ไม่ได้ครับ
คุณต้องเริ่มจาก ใน basic ก่อนรู้
ถูกถูก
เมื่อแล้วจิ๋วหนูต้องมาไล่โน้ตใช่ไหม
ใช่มันต้องฝึกตือดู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 
แล้วเราไปซื้อกีตาร์ตัวที่เป็นคลาสสิกด้วยครูบอกให้ไปซื้อมา
ใช่เป็นกีตาร์แบบคลาสสิกด้วย
ดนตรีนะยังไงก็ตามเกิดจากทักษะจะเกิดมันเกิดจากการฝึกซ้อม ก็คือถ้าเกิดคุณเรียนทฤษฎีมาจ๋ายังไงแต่ถ้าเผื่อคุณไม่ซ้อมก็อาจจะไม่รุ่งแต่ถ้าเผื่อใครที่แบบว่าพื้นฐานเรียนมาแน่นแล้วก็ซ้อมด้วยน่าจะเก่ง
โอเคจริง
เออแต่จิ๋วคือเรียนทฤษฎีไม่ค่อยได้เรียนแต่ว่าเล่นเอา
ชอบเล่นชอบเล่นอา
เล่นไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยเออก็พอได้
อืม
ใจรัก <laughs> แ
ตาตาตา
อ่ะ
ง่
ทีเนี้ยจะจะกลับมาเรื่องร้องเพลงอ่ะร้องเพลงจีบได้ไหมครูคนแรกของหนูคือใครคะ
ครูเบล
ครูเบลอ่ะน้องๆรู้จักกันไหมครูเบลคือใคร
ครูเบ ล
ครูเบลครูเบลเป็น
ครับคุณแม่
เอ เอฟด้วยอุ๊ยเด็กสมัยนี้รู้จัก
เป็นนักร้องเลยนะ
เอ เอฟ แล้ว Academy Fantasia
แต่ตอนนั้นน่ะคือในความทรงจำป๊านึกว่าจิ๋วโตแล้วนะแต่ป๊าไปย้อนดูคลิปมา
ยังเป็นเด็กน้อย
หนูนอนเรียนหนูนอนเรียนใส่ชุดเจ้าหญิง
นอนเรียน
หนูใส่ชุดเจ้าหญิง
ใส่ชุดเจ้าหญิง
แล้วก็นอนเรียน
แล้วก็นอนเรียนแล้วครูเบลก็ใจดีมาก แล้วหนูก็ชวนครูเบลเล่นเกมนู่นนี่ตลอดเวลา
จริงเหรอแล้วเขายอมเหรอคะ
ครูเขาใจดีไง เขาก็จะแบบว่า เออ สอนไปแล้ว entertain เด็กไป
ป๊าว่าเรียนอาจจะไม่ค่อยได้ประโยชน์เพราะว่ามันเรียนเรียนเล่นเล่นเพราะว่าจิ๋วก็นอนอยู่บ้านเรียนแบบ เอ่อได้ไหม
กลิ้งไปกลิ้งมา
ได้ประโยชน์ไหม หนูจำได้ไหม?
ได้ เขาก็ฝึก
หือ
ไม่รู้เหมือนกัน
ได้ฝึกร้อง ฝึกการใช้เสียง
ไม่แต่แต่ฝึกฝึกเพลงภาษาอังกฤษโดยที่หนูยังไม่เคยพูดภาษาอังกฤษได้เลยตอนนั้นน่ะ
มัน มันเป็นการสั่งสมตั้งแต่เด็ก เออ ฝึกเพลงภาษาอังกฤษด้วยนะ
เหรอจิ๋วจะเรียนร้องเพลงกับป๊าทุกคืนเลยจำได้ไหม?
แลกเปลี่ยน จำได้หนูต้องเกาหลังให้ป๊าร้องให้ป๊าไปด้วย
อืม
นี่เป็นอะไรกันคะเนี่ยทาสหรือเปล่า
<chuckles>
<chuckles> แล้ว อ่า แล้วมีน้อง ๆ หลายคนบอกว่า อ้าว เด็กจิ๋วเคยเรียนร้องเพลงไหม เขาอาจจะไม่รู้ไง วันนี้เลยมาเล่าให้ฟัง
ก็เคยนะ
เคยเรียน
แล้วครูคนต่อมาคือใครคะ
ครูแจม
ครูแจ ม
แจมคือใครคะ?
เป็นครูสอนร้องเพลงค่ะเป็นเอ่อเขาแบบว่าไอ้นี่นะเป็น
ให้มาสอนที่บ้าน
ใช่มาสอนที่บ้านเขาเก่งมากเลยนะ
คุณครูเขาเป็นนี่เลย
อืม
เป็นตำรวจดุริยางค์
นะอยู่ดุริยางค์ของวงดุริยางค์ของตำรวจ
คือเป็นนักร้องอาชีพ
เขาก็ร้องเก่งใช
แล้วเป็นนักร้องอาชีพ
ใช่เขาร้องแบบอโอเปร่าอะไรแบบโอ้
่ๆ เออ
อย่างงี้ด้วย
ใช่ แล้วเขาก็มาสอน สอนเรียนหลายปีแล้วนะ ใช่ไหม เรียนเป็นปีแล้ว
ใช่แต่ว่าแบบว่าช่วงนี้ก็ไม่ค่อยได้เรียนเพราะว่า
หลายปีแล้วเออ ช่วงนี้ปิดเทอมอยู่ด้วย แล้วครูแจม
แล้วหยุดไปนานมากแล้วอะ
ครูแจมไปไหนมารู้เปล่า ที่บอกไม่มา ไปเรียนร้องเพลงเพิ่มเติม
เออขนาด
คือ
อ๋อ
คนเก่งขนาดนั้นยังต้องเพิ่มเติมอ่ะ
ขนาดเขาร้องเก่งมาก ยังไปเรียนเพิ่มเติมเลยอะเออ
แล้วหนูได้อะไรจากครู ครูการเรียนบ้างอะเรียน
เทคนิค
แนะ
เทคนิคหนูว่าหนูก็ได้อยู่นะเช่นแบบว่าได้เว้นเสียงที่กว้างขึ้นเห็นได้ชัดเลยครูแจมตั้งแต่หนูเรียนกับครูแจมแรกๆอ่ะเพลงแรกที่เรียนน่าจะประมาณแบบ All I Want ของโอลิเวียแล้วหนูอะจำได้ว่าร้องลำบากมากแบบร้องไม่ถึงอ่ะแล้วพอแบบครูแจมบอกหน่อยมาทดสอบกันแล้วหนูร้องได้แล้วแบบสบายอย่างนี้ก็คือ
อืม
เลนส์เสียงมันกว้างขึ้นแบบไปต่ำไปสูงได้มากขึ้นไง
เขามีการฝึก แล้วก่อนแบบ
วอร์มทุกครั้ง
วอร์มทุกครั้งไล่โน้ต
ดูซิว่าแบบเราได้เลนเท่าไหร่แล้วอะไรอย่างนี้
อะไรอย่างเงี้ย อืม เขาก็จะเป็นแบบ
อืม
เขาเป็นครู เขาก็จะแบบว่ามีการสอนให้วอร์ม
อืม
แล้วเขากด แล้วตรงไหนไม่ได้เขาแก้ให้หนูได้ แต่ว่าป๊าอาจจะบอกได้ แต่ว่าป๊าแบบทำให้ดูฟังไม่ได้ไง
เออทำไม่ถูก
อืม แต่ว่าป๊าว่าไอ้ทักษะเนี่ยมันเกิดจากการฝึกฝนเหมือนกันนั่นแหละ
เออ ทำไม่ถูก อืม
คือดนตรีก็เหมือนกัน ร้องเพลงก็เหมือนกัน มันเกิดจากการฝึกฝน เด็กจิ๋วก็เป็นคนที่ฝึกการร้องเพลงทุกวันนะ เผื่อใครไม่รู้
ร้องคาราโอเกะไง
เขาร้องคาราโอเกะทุกวัน
เรียกว่าฝึกเหรอ
ใช่
คือที่ วันนี้ที่เรามาถ่ายห้องเนี้ย ที่ป๊าบอกตั้งแต่ทีแรกว่าห้องเนี้ยสร้างมาเพื่อเด็กจิ๋ว เพราะเด็กจิ๋วใช้คุ้มมาก คือลองคิดดูใครจะเป็นแบบเด็กจิ๋วอะกลับจากโรงเรียนมาปุ๊บ
เออ มาร้องบ่อยมาก
เข้าห้องคาราโอเกะร้องเพลง ร้อง ร้อง ร้องเป็น
จริง
วัน
ก็หนูแค่ชอบร้องเพลง
ใช่ หนูได้ฝึกฝนไง
มันมันเป็นการฝึกฝนรู้เปล่า แล้วแม่ ป๊าก็เลยบอกว่า เนี่ย อย่างช่วงหลัง ๆ เนี่ยร้องบ่อยมากเลย ก็เลยคิดว่าร้อง แล้วล่าสุดที่อัดคลิปอะเหมือนร้องดีขึ้น ป๊าก็เลยบอกสงสัยมาฝึกร้องคาราโอเกะบ่อย
อืม
อืมก็เป็นไปได้
อา
ก็เป็นไปได้
นะถูกไหม
อา
เรื่องของการร้องเพลง เรื่องของดนตรี อะไรพวกเนี้ย หนึ่ง น่าจะเกิดมาจากการ ผู้ปกครองสนับสนุนแต่ แต่เล็กอะนะ ให้มีการ ear training แล้วก็ให้เขาไปจับไปสัมผัสให้เกิดการรักขึ้นมาก่อน ชอบขึ้นมา หลังจากนั้นเนี่ยก็สนับสนุนเขา จะไปเรียนจังหวะไหนเนี่ย อย่าง อย่างที่แชร์ให้ฟัง ก็คือว่าเรียนดนตรี เรียนร้องเพลง ไม่ได้เรียนต่อเนื่องไง เรียน ๆ เขาเบื่อหยุดก็หยุด
หยุดไปเออจริงหลายปีมากเพิ่งกลับมาเรียนเอง
อยากจะเรียนเมื่อไร ใช่อยากจะเรียนเมื่อไรก็
อืม
ก็เรียน มัน มัน
อืม
มันก็เนี่ยเรียนไปฝึกซ้อมไป หยุด ๆ ไปไม่เป็นไร ขอให้เขาแบบว่ารักกับมันอะไรอย่างเงี้ย
ไม่แต่ว่าป๊าสนับสนุนด้านดนตรีหนูมากเลยนะ
อืม อยากได้กีตาร์เป็นไง?
แบบหนูอยาก หนูอยากหนูอยากได้กีตาร์อะกีตาร์โปร่งมาอยากได้เปียโนอะเปียโนมาอยากได้กลองกลองมาอยากได้ขลุ่ยซื้อขลุ่ยอยากได้แบบว่าได้
กีตาร์ไฟฟ้า
ขลุ่ยต้องพูดด้วยเหรอ? <chuckles>
ขลุ่ย
ขิม
ขิม
ขิมซื้อไปซื้อขิมเลยจ้า
เกือบต้องซื้อซอแล้ว
ไม่ๆแต่
แต่ว่าไม่ได้
แต่ว่าเลิกก่อน
แต่ว่าแบบ เออ อย่าเพิ่ง
ไม่ แต่เราก็ เราก็ เขาเรียกว่าอะไรอะ จริงจังนะ อย่าง แล้วสมมุติจะ คือซื้อขิม เงี้ เราต้องหาข้อมูลแล้วร้านไหนที่เป็นแบบว่าแหล่งซื้อขิมที่ดีใน
เออ
เออ
รถขับรถไปถึงอะไรใช่ไหม
แล้วไอ้ขลุ่ยนี่แม่ก็ต้องไปดูนะว่าขลุ่ยคลาสสิกขลุ่ยอะไรอย่างเงี้ย
เออ
สวัสดีค่ะ
ไม่ใช่ซื้อมั่วๆเอออ่ะเมื่อกี้นั่งพูดเบื่อเราก็เลยยืนพูดป๊าบอกว่าอะไรนะ
จะร้องเพลงเก่งๆมันต้องฟังเยอะๆก่อน
อ่า
ซึ่งโอ้โหนี่ฟังเยอะมาก
เพราะ
อืม
บางทีนั่งรถกลับจากโรงเรียนเนี่ยแค่สิบนาทีฟังไปแบบยี่สิบเพลง
เวอร์
เอาจริงฟังฟัง
เขาฟังเพลงเราประมาณสิบวิ
เกิน เกินด้วยเพราะว่าหนูเคยหนูเคยพนันกับป๊าว่าหนูบอกป๊าขอเปิดเพลงป๊าบอกโอ๊ยจะถึงบ้านแล้วอีกสิบห้านาทีหนูบอกเชื่อไหมหนูเปิดได้ห้าสิบเพลงแล้วหนูก็เปิดถึงจริง
<chuckles> คือฟังเยอะๆไม่ได้เขาเรียกอะไรได้เรียนรู้
ๆสัมผัสหลายแนวหลายเทคนิค
ใช่หลายแนวหลายเทคนิคหลายนักร้องหลายอะไรเงี้ยยืนยืนมาร้องเร็วเพลงขอเพลงอะไรดีคุณแม่เพลงเจ้าหญิงอะเพลงอะไรดี
อะไรอ่ะ
Part of Your World เห
อ่า Part of Your World ได้อ่ะ
รอ ร้องได้ไหม
ไม่อยาก
อืม
Look at this stuff, isn't it neat? Wouldn't you think my collection's complete? Wouldn't you think I'm the girl, the girl who has everything? Look at this trove, treasures untold. How many wonders can one cavern hold? Looking around here, you think, sure, she's got everything. I've got gadgets and gizmos aplenty. I've got hoses and what's it galore. You would think I'm boss? <laughs>
ไม่เอา
But who cares? No big deal. I want more. I wanna be where the people are. I wanna see, wanna see 'em dancing, walking around on those, what do you call them? Oh, feet. <laughs> Flipping your fins, you don't get too far. Legs are required for jumping, dancing, strolling along down a, what's that word again? Street, up where they walk, up where they run, up where they stay all day in the sun, wandering free. Wish I could be part of your.
อ้ายทำไมกำลังดีเลยอ่ะเขิน
<chuckles> เออเก่งมากเก่งมากเก่งมาก
เอ้ยไม่ชอบ
เขิน เขิน
ประมาณนี้นะอ่า
อืมโอเคค่ะก็นั่นแหละแชร์ให้ดูอ่าพิมพ์ก็แบบว่าเขินมากเลยวันนี้บอกว่าเหมือนกับมานั่งชมนั่งอวยหนูให้คนดูหนูไม่ชอบเดี๋ยวคนแบบหนูไม่ได้เก่งขนาดนั้นอะไรเงี้ยคือจริงๆโอเคเขาก็ไม่ได้เก่งขนาดนั้นเขาเขายังแบบว่ายังต้องฝึกฝนอีกเยอะ
เออพูดอะไรก็ไม่รู้เดี๋ยวคนแบบ เอ้ย อืม
ดนตรีก็ไม่ได้เล่นเก่งขนาดนั้นแต่ว่าเขาก็ร้องเพลงได้แล้วก็เขาก็เล่นเพลงให้สนุกสนานชีวิตเขามีความสุข happy แบบมานั่งแกะเพลงบางบางทีมีเพลงที่ชอบก็มานั่งแกะ
อืมอืมอืม
ร้องอย่างเงี้ยแล้วมีความสุขแล้วก็ร้องได้คนฟังก็รู้สึกไพเราะอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มีคนถามไงพิมพ์ว่าเออทำยังไงแล้วปูพื้นฐานมายังไงตั้งแต่เด็กก็เลยมาแชร์แค่นั้นเอง
<laughs> รู้สึกไพเราะ อืม
อืม
ค่ะ
โอเคค่ะ
โอเควันนี้ก็ลาไปก่อนนะ
อ่า โอเค
ค่ะบ๊ายบ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
าย